สองนักเรียนพี่น้องค่ะที่เขาชวนกันมาอัดคลิป เชิญชวนผู้ฟังนะคะมาสัมผัสชีวิตแบบบ้านนา ผสมผสานกับวิถีชีวิตของชาวอีสาน จนทำให้สร้างปรากฏการณ์มีคนชมบน TikTok มาแล้วกว่า 2 ล้านคนเลยล่ะค่ะ
บ้านน้องบ่มีสีวิไลมีแต่ทงไฮ่ทงนาบ่มีห้างสรรพสินค้า
มีแต่พายกะตา เข้าป่าไปเก็บเห็ด
บ่ค่อยได้กินดอกชาบู
แหม เสียงใสทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะก็คือคลิปที่สร้างความประทับใจ
แต่ที่กินดูแม่นแกงหน่อไม้
ไปทั่วโลกโซเชียลกับเพลงอยู่นำได้บ่แปลว่าอยู่ด้วยกันได้ไหม ความยาวของเพลงเนี่ยเกือบ 2 นาทีเลยทีเดียวนะคะ เนื้อหาของเพลงเนี่ยก็จะเป็นการเชิญชวนมาอยู่กับสาวบ้านนา มาเรียนรู้อาหารท้องถิ่น มาใช้ชีวิตตามใจ หากรับได้ก็จะกลายเป็นเขยบ้านนอก ซึ่งคลิปดังกล่าวเนี่ยมีผู้ชมมาแล้ว 2 ล้านวิวเลยทีเดียวค่ะ ได้รับความสนใจจากชาว TikTok ก็เข้ามาชื่นชมความสามารถมาคอมเมนต์ส่งเสริมให้ไปเป็นนักร้องในอนาคตได้เลยค่ะ ซึ่งทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปพบกับ 2 ซุปตาใน TikTok กันหน่อยนะคะ เป็นน้องผู้หญิง 2 คน อยู่ที่โรงเรียนบ้านเสื่อมตำบลโพนแพงอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร
ทำมานานหรือยัง
น้อง 2 คนนี้เนี่ยแหละค่ะ พบกับน้องประกายดาว งอยกุจิ หรือว่าน้องทับทิมอายุ 14 ปี อยู่ชั้นม.2 กับอีกคนนึงนะคะคือน้องเกนิกา
ค่ะเก๋ไก่
ขวาไขวนะคะ หรือว่าน้องเก๋ไก่อายุ
แล้วพี่สาว ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
8 ปี อยู่ชั้นป.3 ค่ะ ทั้งคู่เนี่ยก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ปัจจุบันก็อาศัยอยู่กับตายายแล้วก็น้าป้า โดยคนพี่นะคะน้องทับทิม ก็เล่าว่าหลังจากที่คลิปออกมาเนี่ยก็มีคนชมจำนวนมากเลย อนาคตเนี่ยก็อยากจะเป็นศิลปินนักร้อง เพราะว่าที่บ้านเนี่ยเป็นวงหมอลำอยู่แล้วค่ะ มีคุณน้ากับน้าเขยเนี่ยก็เป็นผู้ผลักดันช่วยถ่ายคลิป หลังจากลงคลิปไปได้ 2 วันนะน้ามาบอกเนี่ยคนเข้ามาดูคลิปเยอะเลย ตัวเองก็ตกใจนะไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามาดูเยอะขนาดนี้ แล้วก็อยากให้สนับสนุนคนที่คิดจะถ่ายคลิปแบบตนให้ลงมือทำเลย อาจจะได้กระแสตอบรับที่ดี เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปสนับสนุนไปติดตามน้องนะคะ ไปติดตามกันได้เลย ที่ช่องทาง YouTube ลุ่มน้ำยามเรคคอร์ด หรือว่าทาง TikTok ก็ได้ชื่อว่าดาวนภาค่ะ
ถ้าหากน้องให้ลองกินปิ้งกบ ถ้าอยากคบให้สดกินขัวหนู ต้มอึกใส่ใบมะขาม
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ